ปลาย้อน เต็มปลาย้อน อืมคักอีดีมีแต่ปลาย้อน อ๋อมีแต่ปลาย้อน
เอาถุงนะ
ในตู้แช่ บูมีแต่ปลาย้อนพี่น้อง <laughs> ปลาปีไก่ ปลาย้อนน้อย
เราเกิดการโลแล้ว
เฮ้ย มันมากินแมง
เอ้ยแมงมันพูอยู่ลอยอยู่นะ
เออ เจ็ดโลเลยเด้ ปลาย้อนน้อย อืม
มันเขาว่า ขาดเลย
มันกดง่ายอยู่บ่คะแล้วไหนคันมันได้มันถือ เออเออเออปัก ปักปักมือ
เจาะสิดัก
แมว หาหากินท้ายเรือ หากินท้ายเรืออุ้ยมุมอยู่ เฮ้ย แม่ยังแม่ยังลูกโอ้แมงหลายหลายแมงอันนี้มันมากินเขากินแมงนี่แมงเพียงแมงแมงเพียง
แมงสีขาว
อู้ มันเขากินปลา เบิ่งมีมุมหมดเลยสูมัน นี่หลักหลาปลาดิ เป็นกิโลพูดอุ้ย ทุกอย่าง
กดมาเลย
อุ้ยปลาย้อนได้สองกิโลแล้วเนี่ย เต็มเลย อยากโชว์เลยมีแต่ปลาย้อน